สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเมืองน้องแจ็ค ไปตึกแหหมานว่าซั่นพี่น้องได้ปลาคอมาเบิ่งนี่ ได้ปลาคอ โอ้ ตัวใหญ่คักแกะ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  ต้มต้ม ว่าซั่น น่ะเฮ็ดหยังกิน อ๋อถูกพี่น้อง อ๋อถูก โอ้อ้วนเลยวะ จักตัวนี่สามตัวมันตัวเนี่ย ว้าถูกต้มจักตัวนี่แจ็ค
ฮะ
สีต้มจักตัว
อยากต้มสักตัวสิ
โอ้ขังไว้เก็ดกินแนวไม้ซะนี่
เอ้ย
โอ้ แลกฟ้ามันลอยได้มันพี่น้อง <laughs> อ๋อปลาตัวไงก็แขนพี่น้อง นั่นเลยเปรียบเทียบได้เลย ตัวนี้ไงก็แขนเนี่ย ตัวนี้เห็นปะ มาพี่น้อง ว้า อ่ะ เนี่ย อู้ อยู่พัทยาพี่น้องเนี่ย นี่มาเนี่ยคนหากินมันนี่โอ้ ดังไฟดังไฟ
ดังไฟเฮาดังไฟ
โอเค
เฮาแซ่บๆเลย
สวัสดีครับว่าสิต้มบ่ต้มแล้วพี่น้อง ปิ้งปิ้งเผาเผาเตาน้อยไปเลยเห็นบ่นี่ เตาน้อยเตาน้อย เผาเผาพี่น้องเผากินแปะซะเบิ่งแน่นี่โอ้ เตาน้อยไปเลย โอ้โหนะปึ๊บ อ่ะโหนะ โอ้ย ปลาคอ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  อันนี้บนปลาคอดิปลาคอ
โหดมันเลยบ่
เตาน้อยไปเลยนะ ปลาคอใหญ่พี่น้องกินคำใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยปลาคอใหญ่ต้องกินคำใหญ่ๆเด้ โอ้ขอบปุ่นมันนี่ เนาะ ซิมเบิ้งซิมเบิ้งมันนี่อ่ะ โอ้ย หัวใบยังใบอีเลือดบ่นี่ นะ
ใบอีเลือด
คือ <laughs> ดูท่านผู้ชมมองนะ
ครับเอาเลย นี่ค้นหา อ่ะอันนี้เจ๊
มาเลยครับมามาเลยมาเลย
มามา
นี่
นะมา
หักข้อเลยมันหักข้อ
หักข้อหักข้อ
หักข้อไปย่างไหม
เฮ้ย มันสุกย่างไหม เอากินมันเนี่ย
เอาเขาไปแบ่งผักมาทางนอกมันน่ะมัน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไป
อีกคำหน่อยเธอ
ผักมาทางนอกมัน
อีกคำอีกคำอีกคำ
คำอีกคำอีกคำ
นอกมันมาถึงผัก
เออมันแสบเพื่อเขาว่าอีหลีอยู่
เรามึงเลือกมึงเลือกแจ็ค
อ่า
เพื่อเอาให้เสี้ยนหาหน่อย
โอ้ปลาล่วงที่รัก
นอกมันมาถึงผัก
เอามาเนี่ยเอาห่อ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 
กินพร้อมกันค่ะ
ค้นหาห่อเบื่อ
นี่ผู้หาเด้อ
มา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 
แบ่งมา
เอาคำใหญ่ๆด้วย
เอาจานใหญ่แท้
แม่แบ่งมาโหลด
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้พวกฉันสองคน
แล้วน้ำจิ้มใส่มาเนี่ย
น้ำจิ้มไส้หวาน น่า
อ่ะน้อง
พร้อมกันเด้อพี่น้องบัดนี้
สุดยอดสุดยอด อ่ะชนชนบ่ชนเมียงปลาบ่ค่ะ
อ่า
โอ้เขาบอกทิชชู่ออกมาจะเก็บ
นิ้วโป้งนะคะ
มาเด้อกินปลาค้อ
ฝากไว้ด้วย
อ่า
เอาเลยเอาเลย